สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสาม กันอีกครั้งนะครับ พิจารณาจิตใต้สำนึก ฉันเป็นคนบาป ที่บางครั้งทำดี หรือฉันเป็นคนดีชอบธรรม ที่บางครั้งทำบาป พระธรรมกาลาเทียบทที่สองข้อที่สิบหกได้บอกว่า เรารู้ว่าไม่มีใครถูกนับเป็นผู้ชอบธรรมได้ โดยการถือรักษาบทบัญญัติ แต่เป็นได้โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นเราเองจึงเชื่อในพระเยซูคริสต์ เพื่อจะได้ถูกนับเป็นผู้ชอบธรรม โดยความเชื่อในพระคริสต์ ไม่ใช่โดยการทำตามบทบัญญัติ เพราะว่าไม่มีใครถูกนับเป็นผู้ชอบธรรมได้ โดยการทำตามบทบัญญัติเลย บทบัญญัติคือกฎทางศีลธรรม จริยธรรม คุณธรรมอันดีงาม ในพระธรรมทิตัสบทที่สาม ข้อที่ ห้าถึงแปด ได้บอกว่า พระองค์ทรงช่วยเราให้รอด ไม่ใช่เพราะความชอบธรรม ความดีที่เราได้ทำ แต่เพราะพระเมตตาของพระองค์ พระองค์ทรงช่วยเราให้รอด ผ่านทางการชำระแห่งการบังเกิดใหม่ และการทรงสร้างขึ้นใหม่ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าทรงเทพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้ลงมาบนเราอย่างล้นเหลือ ผ่านทางพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา เพื่อว่าเมื่อเราถูกนับเป็นผู้ชอบธรรม โดยพระคุณของพระองค์แล้ว เราก็จะกลายเป็นทายาท มีความหวังในชีวิตนิรันดร์ ที่กล่าวมานี้ควรแก่การเชื่อถือ และข้าพเจ้าขอให้ท่าน เน้นในเรื่องเหล่านี้ เพื่อผู้ที่วางใจในพระเจ้าจะได้ใส่ใจในการอุทิศตน ทำสิ่งที่ดี สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งดีเลิศ และเป็นประโยชน์แก่ทุกคน เมื่อพระเจ้าประทานให้ได้บังเกิดใหม่ เป็นผู้ชอบธรรมแล้ว จึงอุทิศตัวทำสิ่งที่ดีเลิศ ตามธรรมชาติความดีภายในวิญญาณที่เกิดใหม่ พระองค์ทรงช่วยเราให้รอดพ้นจากการเป็นคนบาป กลายมาเป็นคนชอบธรรม ไม่ใช่เพราะเรารักษากฎทางศีลธรรม จริยธรรม คุณธรรมได้ดีงามมาก เพราะไม่มีใครสามารถกระทำได้สมบูรณ์ ดีพร้อมในสายพระเนตรของพระเจ้า เนื่องจากมนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปตั้งแต่กำเนิดแล้ว จึงต้องได้รับความช่วยเหลือจากพระเยซูคริสต์เท่านั้น พระเจ้าอวยพรครับ